พี่น้องเราบ่ทันได้ฟังตอนซ้อแอนเลาตอบอยู่เนาะค่ะว่าเพิ่นตอบว่าจั่งใดไปฟังนำกันค่ะ ปะ
แจ็คกี้ก็เลยบอกว่าปลอบใจผมหรือหยังก็บ่ฮู้แสดงว่าเพิ่นฮักเจ้าล่ะเพิ่นจังมีอาการแบบนี้
จังสันแล้วเนาะ
แล้วรักพี่เหรอ
เอาก็สมควรอยู่หม่องนี้ดอก
รักค่ะ
ฮะ
รัก
ยังเกาะ
รักค่ะ
รักไผ
รักพี่บอยค่ะ
ถ้ารักพี่บอยก็ขอพี่บอยเป็นแฟนเลยสิ เอามาแมนบอก
ก็เห็นพี่บอยต้องว่าขอหัวหน้าข่อยหาบอกเนาะ
เอาบ่เอาข้อละไปโดนตี
ฟินบ่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายน้อยนำเด้อค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ